สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำหมูสามชั้นแดดเดียวทอดน้ำปลา มาพร้อมกับวิธีนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มนานข้ามวัน พร้อมด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นหมูสามชั้นส่วนท้องค่ะ เพราะว่าจะมีความนุ่มอร่อยกว่าส่วนอื่นนะคะ แม่ซีให้ทางร้านเขาหั่นมาให้เลยความหนาที่ต้องการคือหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ได้มานำมาล้างโดยการขยำกับเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ตามมาด้วยเครื่องหมักก็คือน้ำปลาอย่างดีค่ะ แม่ซีใช้เมกะเชฟนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็สุดท้ายเลยคือน้ำตาลทรายค่ะ เราก็จัดการเททุกอย่างลงไปผสมเลยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ ซอสหอยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ แม่ซีใช้เวลานวดเนี่ยประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยเขาซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้แบบนี้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวครบเวลาแล้วมาดูกันอีกทีค่ะ ระหว่างที่รอหมักหมูนะคะ เราก็จะมาแช่ข้าวเหนียวกันเลยค่ะ วันนี้แม่ซีใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูใหม่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องล้างนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมค่ะ จากนั้นเราจะแช่น้ำไว้แบบนี้ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็หมักหมูมาครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเรียงใส่กระด้งเพื่อนำไปตากกันค่ะ เรียงลงไปให้เต็มเลยนะคะ พอเรียงหมูใส่กระด้งจนเต็มแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำไปตากแดดกันค่ะ ถ้าแดดจัดๆนะคะ ตากสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็พอค่ะ โดยที่ครบ หนึ่งชั่วโมง เพื่อนๆจะต้องไปกลับด้านรอบนึง แล้วก็ตากจนครบเวลานะคะ หลังจากที่นำหมูไปตากแดดจัดๆสองชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะได้หมูมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ มีความหมาดขึ้นนิดนึงนะคะ แม่ซีแบ่งไว้บางส่วนแล้วค่ะ ไว้ทอดนะคะ ส่วนนี้จะใส่กล่องปิดฝา เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็นำออกมาทอดได้เลยค่ะ มาดูข้าวเหนียวกันบ้างนะคะ ตอนนี้แช่น้ำครบ สองชั่วโมงแล้วค่ะ จากนั้นเราจะเทน้ำทิ้งแล้วก็ทำการซาวข้าวนะคะ ด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดนี่แหละ ประมาณ สามถึงสี่ รอบเลยค่ะ
พอซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ซีจะเทน้ำร้อนที่ต้มมาไว้นะคะ จนเดือด เทลงไปให้เต็มเลยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำร้อนแบบนี้ทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ พอครบ ห้า นาทีก็เทใส่หวดได้เลยค่ะ เราจะนึ่งข้าวเหนียวด้วยไฟกลางค่อนแรงเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ โดย สิบห้า นาทีจะต้องมากลับข้าวรอบนึงค่ะ เตรียมถาดที่จะใส่ข้าวเหนียวนะคะ ฉีดพรมน้ำให้ทั่วค่ะ เพื่อป้องกันข้าวเหนียวติดนะ แล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการเกลี่ยข้าวนะคะ ให้คลายความร้อนค่ะ พอข้าวเหนียวคลายความร้อนนิดนึงนะคะ เราก็นำมาใส่กระติบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆ เก็บไว้ข้ามวันก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ปิดฝาค่ะ ได้เวลาทอดหมูกันแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มสำหรับทอด ใช้ไฟกลางวอร์มจนน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ทอดให้เหลืองนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ถ้าใครชอบแห้งๆเนี่ยก็ทอดให้นานหน่อยนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะเนี่ย สีกำลังน่าทานมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ทอดต่อไปตามต้องการค่ะ เรามาหั่นกันตอนร้อนๆเลยนะคะ อืม ฉ่ำๆเลยค่ะ เพื่อให้ครบสูตรนะคะ เดี๋ยวแม่ซีแถมสูตรน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดไปด้วยค่ะ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ และสุดท้ายก็คือต้นหอมและผักชีซอยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้เด็ดจริงๆค่ะ แซ่บมากนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวนุ่มๆนะคะ เห็นไหม ตามด้วยหมูทอดหนึ่งชิ้น ราดน้ำจิ้มแจ่วลงไปนะคะ อืม บอกเลยว่าลงตัวอร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หอมค่ะ หมูก็เค็มแล้วก็หวานนิดๆนะคะ น้ำจิ้มสามรสทานด้วยกันลงตัวอร่อยเด็ดเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ